เบบีสุพรรณีอดีตมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์น้อมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำในอดีต กราบขอโทษครอบครัวคณะผู้จัดการประกวดกองประกวดเพื่อนผู้เข้าประกวด ตลอดจนผู้ที่ให้การสนับสนุนและสังคมมาณที่นี้ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนอันมีค่าจะตั้งใจปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ขอบพระคุณทุกกำลังใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสให้ก้าวต่อไปอย่างสร้างสรรค์และสง่างามคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับมีการประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบหก นะครับและคนที่มงลงเนี่ยก็คือเบบีสุพรรณีนะครับเนี่ยก็คือคนนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคลิปหลุดต่างๆนานาออกมานะครับตัวเธอเองก็ออกมายอมรับว่าเป็นตัวเธอเองจริงแต่ว่าที่ทำเพราะว่าแม่ป่วยแล้วก็มีการบอกว่าชีวิตลำบากแล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่นะครับอยากให้สังคมเนี่ยให้โอกาสนะฮะแล้วก็รวมไปถึงกองประกวดด้วยแต่ว่าล่าสุดเองทางกองประกวดเนี่ยออกมาปลดเธอแบบฟ้าผ่าเลยนะครับหลังจากที่รับมงเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับล่าสุดนะฮะตัวเธอเองมีการออกมาโพสต์อีกหนึ่งโพสต์นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการอัดคลิปออกมาแล้วนะครับเนี่ยฮะสุพรรณีน้อยนนทองนะครับเนี่ยโพสต์บอกว่ากราบเรียนทุกท่านดิฉันเบบีสุพรรณีน้อยนนทองผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ขอน้อมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำในอดีตซึ่งได้สร้างความไม่เหมาะสมและก่อให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของเวทีรวมถึงสังคมโดยรวมดิฉันขอกราบขอโทษต่อครอบครัวคณะผู้จัดการประกวดกองประกวดเพื่อนผู้เข้าประกวดตลอดจนผู้ให้การสนับสนุนและสังคมทุกท่านมาณที่นี้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนอันมีค่าที่ทำให้ดิฉันตระหนักถึงความรับผิดชอบในทุกการกระทำและจะตั้งใจปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกสุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกกำลังใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสให้ก้าวต่อไปอย่างสร้างสรรค์และสง่างามด้วยความเคารพเบบีสุพรรณีน้อยนนทอง เนี่ยนะครับ คือตัวเธอเองก็โพสต์ลงไปหลังจากนั้นก็มีหลายๆคนเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็แสดงความเห็นในหลายแง่มุมเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางอดีตมิสแกรนด์ ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบหก นะครับเพิ่งโดนปลดมาหมาดๆเลยนะฮะทางเบบีสุพรรณีเนี่ยก็ออกมา ชี้แจงแล้วก็ขอโทษกับสังคมไว้แบบนี้นะครับขอโอกาสให้เธอกลับมาทำงานได้อย่างสร้างสรรค์และสง่างาม นะครับ